สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่นี่ถิ่นฐานเดี๋ยวผมโชว์ก่อนนี่ ตอนนี้ผมสร้างเครื่องไอ้นี้เรียบร้อยแล้วนะทำของที่ใช้สำหรับอัพถิ่นฐานนะครับผมนี่ คือหนึ่งห้องมันใช้ได้แค่โต๊ะเดียวนะ อย่างเช่นเตาหลอมใช่ไหมห้องหลอมก็ต้องใช้ห้องหลอมอย่างเดียว ห้องทำห้องเลื่อยใช่ไหมห้องทำแผ่นไม้อะครับ ก็ต้องทำแผ่นไม้อย่างเดียวนะ คือเราต้องสร้างหนึ่งห้องต่อหนึ่งงานนะครับผม ตอนนี้ผมสร้างไว้ก็อยู่3-4ห้อง แต่ว่ายังไม่เป็นรูปร่างครับผมเนี่ย มีอยู่4ห้อง โต๊ะหลอมก็ส่วนโต๊ะหลอม โต๊ะประกอบก็ส่วนโต๊ะประกอบนี่ อันนี้ผมวางไว้ก่อน นี่มันก็จะมีเครื่องอะไรหลายๆอย่างให้เราทำนะครับผม ก็รุนดี แต่อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับผม แต่นี่สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ คือผมสามารถไปดันอีกที่หนึ่งได้แล้วเว้ย นี่ สรุป ชึบ ปกติเราไปแค่เมืองผีใช่ไหม ถ้าเล่นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ของที่ได้ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ปกติมันเป็นเมืองผีใช่ไหมครับ นี่เรากดที่แท็บมันจะมีอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ผมก็ติดอยู่ตรงนี้นานแล้วครับผม ผมไปใช้ไอ้นี่เล่นนะ ไอ้ลูกล้ออะไรเนี่ย ลูกลื่นอะไรน่ะ เนี่ย ผมเอามายัดตรงนี้ไว้ ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปอัพรถตู้ เนี่ย ถ้าใครเล่นตามมานะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใช้เล่นนะครับ อย่าเพิ่งไปอัพอย่างอื่นนะครับ คือเก็บไว้อัพรถตู้ก่อนนะ ถ้าเราอัพรถใช่ไหม เราก็จะดันได้ไกลขึ้นนะครับผม พลังมันก็จะเยอะขึ้นนะ มันมีพลังรวมอยู่ แต่เนี่ยผมมาสถานีที่ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ มันได้2ขั้นที่2นะครับผม ไปกันเลยครับผม แต่ไอ้มันเกมมันก็ขึ้นกำลังเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับ ไม่รู้กี่คลิปละ ไป อันนี้ก็สู้กันเหมือนเดิมครับผม แต่มันน่าจะเปลี่ยนแผนกนะครับ จากคุณผู้หญิงไปยกของใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นผู้ชายไปยกเลื่อย ไปเลื่อยซะงั้นนะครับ ผู้หญิงก็ยิงคุ้มกัน ผมจะดันไปจนกว่าจะไปไม่ได้นะครับผม จนตันนะครับ โอเค ตีไปครับผม ผ่านแล้ว ของก็ได้เยอะอยู่นะครับผม มีคนยิงอะไรกันนะ เดี๋ยวเถอะไป สู้ไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม อันนี้กดพลัง คนก็จะยิงเลย ส่วนปืนนะครับ ต้องบังคับให้ดีนะครับ คือเนี่ย เห็นว่ามันขึ้นมา ห้ามไม่ให้มันเต็มหลอดนะ ถ้าเต็มหลอดอะ ปืนมันจะพังแล้วมันจะ reload ใหม่หมดเลยเว้ย เนี่ย อย่างเช่นตอนเนี้ยกดไม่ได้แล้วเนี่ย เห็นปะ มันต้องให้มัน reload ใหม่หมดเลยครับผม ชึบนี่เราค่อยกดได้อีกรอบนึง กดแค่นิดเดียว จึงเดียว จึงเดียว แล้วก็ปล่อยนะครับ โอเค ชนะแล้ว ด่านต่อไปครับผม เนี่ยเห็นปะ สูญเสียสัญญาณอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่จริงผมไม่ได้เชื่อม Wi-Fi นะครับ อันนี้ผมใช้เน็ตโทรศัพท์นะ เล่นนะ ยิงไปครับผม สู้ไปจนกว่าจะไม่ไหวนะครับ โอ้ยมี ซอมบี้ ควบคุมด้วยปะ ตอนนี้มันอยู่ที่สถานีนะครับ สถานีตำรวจ อุ้ยมีตัวอ้วกอันนี้ด้วย อุ้ยอะไรเนี่ย ยิงตายไปก่อน อุ้ยตัวหลังเราตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ก็มีนี่วะ อะไรเนี่ย เฮ้ยบอส มีบอสด้วยทุกคน เฮ้ย มาจากไหน ยิงครับผม ไหวปะวะ เหลือไมเคิลตัวเดียว ตอนเนี้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเค ปืนตาย ได้ถังน้ำมันอะไรมาก็ไม่รู้ครับผม เนี่ย หลุดอีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้ บ่นไปงั้นครับผม สุดท้ายก็เล่นอยู่ดีครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับผม ได้แค่บ่นครับ ยังไงทีนี้ มีไอตัวใบมีดด้วย ตั้งป้อมไปครับ อุ้ยตัวระเบิด เรียบร้อยดี อย่างเงี้ย มีกี่ตัวเนี่ย เยอะอยู่นะครับ จะไหวปะเนี่ย แนวหลังตายหมดแล้วอ่ะ ปืนก็พังด้วยอ่ะ เหมือนจะไหวนะครับ เหลือแค่2ตัวสุดท้ายแล้วตอนนี้ ฟันรัวๆไป โอเคครับผ่านเรียบร้อยแล้ว ไปต่อเลยครับ ไปจนกว่าเราจะไปไม่ได้นะ อันนี้อะไร มีคนยิง คนวิ่งหนี อีกคนหนึ่งยิงอ่ะ สู้ๆเขาพวก ผีเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถือขึ้นนะเนี่ยดูจากทรงเนี่ยปืนเริ่มยิงไม่เข้าแล้วครับ ตั้งป้อมปะมีอะไรกดได้กดไปก่อนนะครับแต่ว่าปืนน่ะ แต่ความสำคัญอยู่ที่ปืนครับทุกคน ปืนกลเราอะ ที่ให้เรายิงช่วยอะ กดไปครับผม คนนั้นก็ตัดช้าซะเหลือเกินผีจะฆ่าเราหมดแล้วโอเคผ่านแล้วนะครับ อุ้ยอีกเว็บหนึ่งเหรอ เยอะจัง เป็นตัวใบมีดเยอะด้วยนะครับ น่าจะไหวอยู่นะ ตั้งป้อมไปครับ นี่ก็ฟันรัวๆยิงช่วยด้วย เย้ผ่านแล้ว ได้กล่องอะไรมาไม่รู้ครับ ของได้เยอะอยู่นะของที่ใช้สำหรับไปอัพถิ่นฐานอะ มีแต่ตัวตีไกลทั้งนั้นเลยวะ ไอตัวม่วงๆเนี่ยตีแรงมากเลยทุกคน ดูสิตายแล้วน่ะอีกตัวหนึ่งเราตัวนักธนูเรา โอ้จอแผงหลังเลยว่ะ ตั้งป้อมไหมครับ พวกรัวๆเลย ไมเคิลเราจะไม่ไหวแล้ว ล่วงไปแล้วครับคอนเนอร์ดิไม่ใช่ไมเคิลไมเคิลคืออะไรวะเรื่องฆาตกรเยอะน่ะเราโอเค เหมือนจะไปไม่ได้แล้วนะครับให้เรา ไปเอาของไปเอารถตู้ต่อ ผมรู้สึกว่าผมได้ของมาเยอะอยู่นะ เนี่ยลูกเลื่อนลูกเลื่อนอะไรเนี่ย นี่ตรงนี้คืออัพรถนะครับนี่รถเราก็จะมีเลเวลขึ้นเห็นป่ะตอนนี้เลเวล6ละระดับ6ละ นี่ผมอัพไปต่อได้ป่ะ เหมือนจะได้อีกระดับหนึ่งอยู่นะครับผม ใช้ปลั๊กไฟแล้วก็ ไอ้เหล็กแท่งเหรอ ไม่ได้ดูชื่อด้วย นี่ เหล็กแท่ง 14อันนี้น่าจะขาดแผ่นกระจกนะครับผม โอเคขาดกระจก แล้วกระจกในนี้มีตัวมีเปล่าวะในตัวเนี่ย ในตัวผมเหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปเอาที่บ้านก่อนนะครับแล้วตัดมาอีกทีตอนที่ว่าผมมาถึงแล้วนะ โอเคครับทุกคน ไม่มี โอเคมาแล้ว นี่ กว่าจะไปหาเจอครับผมที่บ้านก็ไม่เจอนะผมต้องไปวิ่งไปเอาที่ห้องแลบอะ <laughs> โอ้ยอันนี้ยังอัพได้อีกนะครับ เนี่ยถ้าอัพขึ้นใช่ไหมเนี่ยมันจะมี stat ให้ดูอยู่เกาะเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ความเร็วในการโจมตีเท่าไหร่ critical เท่าไหร่นะครับ ในการที่ยิง ปืนช่วยนะครับ เหลืออยู่เท่านี้ ไปต่อนะครับผมได้ไหม พลังเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ต้องดูพลังด้วยนะครับ พลังตี 1,282นะครับแต่ว่าต้องการ 1,300 น่าจะไหวอยู่นะครับห่างไม่ กี่แต้มเองอะ 1,200 กับ 1,300 ไหวอยู่ครับ ตั้งการ์ดเหมือนเดิมครับผม ลุยโลด ตีไปครับ คอนเนอร์เรา เนี่ยไอตัวสีม่วงอ่ะมันตีแนวหลังโอ้โหดูดิ49 49ตลอดเลยทุกคน เห็นปะนักธนูผมจะตายแล้วน่ะ เรียบร้อยครับล่วงไปแล้ว มันเลือกยิงไม่ได้นะถ้าเลือกได้น่าจะดีนะให้เราเก็บตัวอ่อนๆก่อนนะครับ ไอตัวที่มันยิงแรงๆอ่ะตัวจำเป็นอ่ะ อันนี้เหมือนมันอยู่ใกล้ตัวไหนมันจะตีตัวนั้นเลยนะครับ ตัวเดียว โอเคชนะแล้ว ลองกดไปต่อครับผม ดูนี้จะไหวไหม โอ้รอบนี้เจอฝูงผีนะ ประตูเราเหยียบรัวๆเลยว่ะโอ้สุดยอดว่ะ มาโอ้โหตัวม่วงเต็มเลยครับ โชคดีที่มันอยู่แถวหน้าแล้วปืนกลมันล็อกนะ ไม่งั้นนะโอ้โหดูนักธนูผมเลือดเหลือนิดเดียวเอง กดไปครับผม กดทุกอย่างที่กดได้ นี่ ผ่านยัง ยังไม่ผ่านอีก อันนี้ยิงไปก่อนครับ นี่ตายไปแล้ว คอนเนอร์เราก็เหมือนจะไม่ไหวนะครับ เลือดเหลือนิดเดียว โอ้โห โดด โอเค ผ่านแล้วครับ ด่านต่อไปครับผม ไอ้ผีชุดนักวิทยาศาสตร์อะ โอ้โห บอกเลย พวกเลือดด้วยหรือเปล่าวะ ถึกด้วยนั่นน่ะ เย้ตายไปแล้วเรียบร้อย ยังมาอีก อันนี้เหมือนบอสบังเกอร์บีเลยอะทุกคน ตัวใหญ่ๆนะ ผีเยอะเกิน ไหวปะเนี่ย เอื้อแพ้นะครับผม ไม่ไหวนะครับ ไปดูซิมีตรงไหนให้ไอ้นั่นปะ เราจะเพิ่มบัฟตัวละครนะครับ ที่เพิ่มได้นะตอนเนี้ย ลองสุ่มดูครับ มา สุ่มกันเลยครับ อุ้ย ได้ตัวละครว่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปสักที <laughs> นี่แหละครับ สุดยอดไปเลย เหมือนระบบมันจะดีเลย์อยู่นะ ไอ้ตรงที่เรากดซื้อนะครับ ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะอยู่การพัฒนาอยู่บ้าง คิดว่านะ นี่ มันชอบกดซื้อไปแล้วมันค้างอะครับ แต่ว่าซื้อได้นะ กดย้ำๆไปอีกทีหนึ่ง นี่ เห็นปะ เอาค้าง ค้างเลยทีนี้ <laughs> สุดยอดไปเลย เกมนี้ดีจริงๆครับผม นี่ซื้อไป ไอตาอะไรก็ไม่รู้ เอาไปอัพตัวละครนะครับ มันจะทำให้ตัวละครเราเลเวลขึ้นใช่ไหม เลเวลขึ้นแล้วมันก็จะตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ อุ้ยได้ใครเนี่ย คอนเนอร์ อุ้ย ซื้อไปเลยคอนเนอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊ง แต่ว่าเราก็มีนายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ อีกทีนึง ไม่ได้ครับผม เปิดไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ย หลุดรัวๆเลย แต่ก็ซื้อครับผม มา เอาสิ เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่ เมลิสันเหรอ เมลิสัน อุ้ย ถือปืนกลด้วยว่ะ โอเคครับ มาอัพเมลิสันกัน น่าจะโหดนะ หรือเปล่า ใช้เหรียญม่วงๆนี่ด้วย เอาไปก่อนนะครับ นี่มันจะมีเพิ่มบวกกรอบบวกอะไรด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นสายปืนกลเหมือน น่าจะตำแหน่งเดียวกันนะครับ กับตัวสีทองๆเราเนี่ย คอนเนอร์ อัพคอนเนอร์ครับผม แต่ละตัวแต่ละอาชีพมันน่าจะใช้เหรียญตาคนละแบบกันนะครับ แต่ว่าเหรียญสีทองทองดำๆอะครับ เหลืองๆดำๆอะ อีกฝั่งหนึ่งอะ มันจะใช้ได้ทุกตัวนะครับ มาดูกันสิว่าพลังเท่าไหร่ละ เมืองผีต้องการ 1,500 แต่ตอนนี้ผม 1,300 นะครับ พลังลบอะ ใช่หรือเปล่า พลังรวมเขตหรือเปล่า นี่ 1,300 ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ล่ะ 1,306 โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ